เจ๊เอ๋สายโหดบุกหนองจาน ทวงแผ่นดินเกิดสิทธิ์ใครสิทธิ์เรา ตอนนี้เรื่องที่หลายคนติดตามกันอย่างใกล้ชิดต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ในพื้นที่บ้านหนองจานสระแก้ว ซึ่งเป็นประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาที่คุรุ่นมาพักใหญ่แล้วนะครับ เมื่อวานนี้เองก็มีเรื่องให้คนไทยรู้สึกสะเทือนใจกันไม่น้อยเลย
ใช่ค่ะ คุณปิติพร พรามนารถผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานสดมาจากจุดเกิดเหตุที่ถนนสีเพนทางเข้าบ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุนอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วเลยนะคะ ได้เห็นภาพมวลชนชาวไทยจำนวนมาก ที่มารวมตัวกันตั้งแต่ช่วงสายๆเพื่อทำกิจกรรมกันค่ะ
จุดที่มวลชนรวมตัวกันนี่คือแนวเขตที่ทหารกั้นไว้ แต่ที่น่าสนใจคือถัดเข้าไปอีกประมาณ 500 เมตร เป็นจุดที่ทหารไทยเราสามารถยึดคืนจากกัมพูชาได้บ้างแล้วนะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ดี เพราะมวลชนในทั้งสองฝั่งไม่ได้เผชิญหน้ากันโดยตรง มีทั้งชุมชนและทุ่งนากั้นอยู่ และยังมีสแลนขึงกั้นอีกชั้นหนึ่ง
มวลชนชาวไทยส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านหนองจานเองเนี่ยแหละค่ะ ให้ความร่วมมือกับทหารเป็นอย่างดี มีการใช้รถเครื่องเสียงปราศัยเปิดเพลงปลุกใจ แล้วก็ร้องเพลงชาติกันด้วย แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกร่วมกันของคนในพื้นที่ค่ะ
ที่มาของการรวมตัวกันวันนี้มันเกิดจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยแหละครับ ที่ทางกัมพูชาเขาไลฟ์สดหรือไม่ก็เข้าไปรื้อรั้วลวดหนามที่เจ้าหน้าที่ทหารไทยเราไปวางไว้ ออกไปกันแนวเดิมประมาณ 300 เมตร ซึ่งมันอยู่ถัดเข้าไปข้างในนะทำให้คนไทยรู้สึกไม่สบายใจมาก เพราะเข้าใจว่าตรงนั้นคือเขตอธิปไตยของเรา การที่เขาเข้าไปรื้อรั้วและยั่วยุเราเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากเห็นเลยจริงๆ
เรื่องนี้ทำให้ชาวบ้านหนองจานและคนไทยจำนวนมาก รู้สึกเจ็บปวดนะคะ อย่างเจ๊เอ๋เจ้าหนี้สายโหดที่หลายคนรู้จักกันดี แกเดินทางมาจากสระบุรี เพื่อมาให้กำลังใจพี่น้องหนองจานด้วยตัวเองเลยค่ะ แกบอกว่าเข้าใจดีถึงความรู้สึกของการที่ถือโฉนด หรือเอกสารสิทธิ์ที่ดินอยู่ แต่กลับไม่สามารถเข้าไปทำประโยชน์อะไรในที่ดินของตัวเองได้ เพราะชาวเขมรยึดครองพื้นที่อยู่
ฟังดูแล้วน่าเห็นใจนะครับเจ๊เอ๋แกก็เลยฝากบอกไปถึงทหารและรัฐบาลเลยว่าอยากให้ทวงคืนพื้นที่ตรงนี้กลับคืนมาให้คนไทยและชาวหนองจานจริงๆ แกพูดตรงๆเลยว่าเขมรที่บอกว่านี่คือแผ่นดินตัวเองบ้านตัวเองเนี่ยคือความคิดแบบไหนกันแน่
แกยังตั้งคำถามด้วยค่ะว่าทำไมเขมรถึงได้ลุกล้ำแผ่นดินไทยได้ขนาดนี้ แล้วเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอยู่ไหน รัฐบาลจะว่ายังไง คือมันเป็นความรู้สึกของคนที่มีเอกสารสิทธิ์แต่เข้าถึงสิทธิ์ตัวเองไม่ได้จริง ๆ ค่ะ
เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับต้องย้อนไปตั้งแต่ปี 2521 ถึง 2522 เลยนะคือชาวบ้านและทุกคนในประเทศไทยตอนนี้เข้าใจดีว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของไทยเรามาก่อนแล้วเราให้ชาวกัมพูชาเข้ามาอาศัยอยู่ในฐานะศูนย์อพยพ
แต่ปรากฏว่าทางกัมพูชาเนี่ยกลับละเมิด MOU 43 คือข้อตกลงที่ทำไว้ว่าจะต้องออกไปจากพื้นที่ แต่กลับไม่ออกยังคงอยู่มาจนถึงตอนนี้ทำให้ทหารไทยเรายังไม่สามารถผลักดันพวกเขาออกไปได้ทั้งหมด
ล่าสุดวันนี้ทางทหารเองก็มีโอกาสเข้าไปในจุดที่สามารถยึดคืนมาได้บ้างแล้วนะครับ ตรงนั้นมีทั้งฐานทหาร ฐานปืนกลเล็ก แล้วก็มีบ้านเรือนของชาวกัมพูชาอยู่บางส่วนประมาณ 6 หลัง
ซึ่งเราได้ขึงรั้วลวดหนามและสแลนไว้ได้แล้วนะคะ ถือเป็นความคืบหน้าที่สำคัญ และที่สำคัญคือมีคณะผู้ใหญ่ลงพื้นที่มาดูด้วยตัวเองเลยค่ะ อย่างพลเอกมนัสจันดี เสนาธิการทหาร พร้อมด้วยพลโทวัชนะสวัสดีก็ได้ลงพื้นที่มาสำรวจที่หนองจานด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้ช่วงเช้าก็ไปดูที่หนองหญ้าแก้วมาแล้วนะ ซึ่งก็พบว่าชาวกัมพูชายังเหลืออยู่รวมๆกันทั้งสองพื้นที่เนี่ยประมาณ 20-21 หลังคาเรือนเลยทีเดียวครับ
พลเอกมนัสเองก็ให้ข้อสังเกตที่น่าสนใจนะคะ ว่าหนองจานเนี่ยต่างจากหนองหญ้าแก้ว ตรงที่หนองจานเคยเป็นศูนย์อพยพเก่าที่อยู่มาก่อนปี 2529 ในขณะที่หนองหญ้าแก้วไม่ใช่
แล้วเรื่อง MOU 43 เนี่ยคือปี 2400 นะครับที่ได้มีการทำข้อตกลงกันไว้ พอมันผ่านไปอีกสักหน่อยปี 2559 ทางเจ้าหน้าที่ไทยและกัมพูชาภายใต้ JBC เนี่ยก็ได้ร่วมกันลงมาสำรวจพื้นที่นี้
ผลสำรวจพบว่าหลักเขตแดนที่ 46 กับ 47 เนี่ยมีอยู่จริงนะคะ แต่ทั้งสองฝ่ายก็อ้างไม่ตรงกัน คือหลัก 46 ห่างกันฝ่ายละ 50 เมตร ส่วนหลัก 47 ห่างกันฝ่ายละ 100 เมตร
นั่นหมายความว่าในเมื่อทางการทั้งสองฝ่ายได้สำรวจและยืนยันกันแล้ว พื้นที่ที่มันเลยแนวอ้างสิทธิ์ไปเนี่ยก็จะต้องมีปฏิบัติการที่ชัดเจนว่ามันจะต้องทำอย่างไรต่อไป แม้ว่าเขาจะมาอยู่ตั้งแต่สมัยที่เป็นค่ายอพยพก็ตาม
พลเอกมนัสเขาก็เลยเสนอมาตรการต่อไปค่ะ ว่าอยากให้รัฐบาลไทยเราเสนอไปยังกัมพูชาให้เขารีบเสนอแผนการอพยพประชาชนของเขาออกไปจากพื้นที่ไทยให้ชัดเจน
ก่อนหน้านี้หลายฝ่ายก็กังวลว่าจะเกิดการปะทะกันของมวลชนทั้งสองฝ่ายจนสถานการณ์บานปลาย แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามวลชนคนไทยให้ความร่วมมือกับทหารเป็นอย่างดีทำให้สถานการณ์อยู่ในความควบคุมได้
ทางเซเบิร์ตซึ่งคาดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวด้วยค่ะ ว่าขอขอบคุณคนไทยทุกคนที่มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตรงหนองจาน แล้วก็ยืนยันว่าหนองจานเป็นเขตอธิปไตยของประเทศไทยแน่นอน ไม่ต้องกังวลว่าจะเสียพื้นที่ให้กัมพูชา
และหลังจากนี้ก็จะมีการดำเนินมาตรการต่างๆ เพื่อผลักดันชาวกัมพูชาที่เหลืออยู่ให้ออกไปจากพื้นที่ให้หมดนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่หนองจานก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมได้ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่คุณปิติพรรายงานเข้ามาครับ
เรื่องนี้ต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะ หวังว่าทุกฝ่ายจะหาทางออกที่ดีที่สุดได้ค่ะ
ถ้าชอบเรื่องราวข่าวสารแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสองคนทันและมินสวัสดีครับ